สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอันนี้ก็มาพบกับ First หนึ่งสี่หก หนึ่ง First หนึ่งสี่หก Channel อีกแล้ว อู and First หนึ่งสี่หก นะคะ ซึ่งถามว่าทำไมถึงเอาโทรศัพท์พ่อมาได้ดู พ่อหลับอย่างไร้เดียงสามาก ตอนนี้นะ คือเราอยู่ในอีกบ้านหลังนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอาทิชาร์จออกก่อนตอนนี้ชาร์จแบตโทรศัพท์พ่ออยู่ ซึ่งอันนี้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ของพ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาตะลอนทัวร์บ้านที่ของเรานะ ระหว่างที่พ่อกำลังหลับนั่นเอง อาจจะแอบเอาโทรศัพท์พ่อไปสักพักนึงแล้วจะเอามาคืนให้ นี่นะคะคือชั้นบน เดี๋ยวเราจะลงมาข้างล่าง เราชอบลงโดยการใช้อันเนี้ย ลองอีกรอบโดยใช้อันเนี้ย ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องตก ซึ่งถามว่าบ้านอันนี้ใหญ่มากไหม
ซูซี่จะมี
ก็ไม่มากนะ
โอเคค่ะ สิ่งที่เราจะทำวันนี้
น่ะ
คือ
จะเป็นประมาณนี้
ยาสลบไปที่ลีเมอร์
อ๋อแล้วนี่เรามีแว่นด้วยแล้วแว่นไปไหนวะ
จากนั้นก็สามารถตามตัวเจ้าพวกนี้ได้ เราจะได้อุ้มลีเมอร์ไหมคะ
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปขี่จักรยานนะคะ อันนั้นคือห้องครัวเนอะ
ขณะที่ทีมผู้เชี่ยวชาญออกไปจับลีเมอร์
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกบ้านแป๊บนึงนะ
พวกเด็กๆก็ต้องรออยู่ในที่พัก เพราะพวกเขามีโอกาสที่เลือกที่พวกเขาจะได้ใกล้ชิดกับสัตว์
บูโอเคค่ะ นี่คือข้างนอกนั่นเอง เห็นไหมความใหญ่โต ห่านดูห่าน นี่คือผักต้นไม้นะคะทั้งหมดที่เราบอกเลย เข้าบ้านก่อนเว้ย เข้าบ้านหัวย่านะคะ
พวกเรากำลังฝึกฝีมือ
ย่า ตกกระจายเข้าบ้านก่อนเลยโอเคนะคะ
แล้ว
นี่ ตรงนี้ก็ยังมีต้นไม้อีกนะ และตรงนี้ก็ยังมีอีกนะ และอย่างที่บอกห้องครัวเราแยกไปอย่างนั้น แล้วก็จะมีชิง แล้วก็มีชิงช้าของเราด้วยนะ นั่นน่ะ พอเห็นไหม ถ้าไม่เห็น ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพาดูห้องน้ำนะคะ
ทำให้ซูซี่สามารถตรวจสอบปลอกคอสถานการณ์ได้
นี่คือห้องน้ำ
อาจจะดูเหมือนลีเมอร์อยู่ในสภาพเช่นนี้ แต่การเก็บข้อมูลนั้นสำคัญว่าและอาจจะช่วยพวกเขาได้หนึ่งครั้ง
อันนี้คือ เห็นไหม
ต่อไปเป็นทีมของชาลี
แล้วก็ยังมีห้องเก็บของอีกนะ
โอ้พระเจ้า
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนี
ลีเมอร์ ที่ชาลีจับมาได้
่ เป็นไง แต่มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกห้องเก็บของอ่ะ
โชคดีคนที่จับได้ไม่ใช่คนที่ทำปลอกคอหายครับ แต่อย่างลองซ่อนตัวอยู่
ดูเหมือนนายเลยชาลี
ที่งงคือแว่นหายไปใส เดี๋ยวนะขอตั้งก่อน แป๊บหนึ่ง
เหมือนที่เราเห็นบนต้นไม้
แป๊บหนึ่ง โอเค
เหมือนฝันเลยที่เห็นพวกมันนอนอยู่บนโต๊ะแบบนี้
ห้าก็ นี่ก็จะเป็น
น่าสนใจมาก
นี่
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือตรวจสอบ
รูปภาพทั้งหมดเลย เห็นไหม ก็จะเป็นรูปย่านะคะ
นี่คือปลอกคออันเก่าหลุมมืดแบบนี้เขาเลยลีเมอร์นะคะ
ก็จะเป็นรูป เรากับครอบครัว
ปลอกคอส่งสัญญาณเลยเละเทะ
ก็จะตอนไปเที่ยวที่อังกฤษนะรูปนี้
ไม่น่าแปลกใจที่พวกมันจะทำปลอกคอจนหลุมมืด
เนี่ย
ดูฟันของพวกมันสิครับ
อุ้ยคุณพระช่วยดูฟันพวกมันสิ
อันนี้ก็เป็นรูปอาเรานะคะ
ลีเมอร์พวกนี้นะพวกลีเมอร์มีใบหน้าแบบนี้เอาไว้ใช้แทะน่ะ
ตอนที่เป็นพระอยู่
เห็นไหม
นี่ก็คือนี่ คนนี้คืออานะคะ คนนี้คืออา
ไม่แปลกเลยที่ลีเมอร์จะแตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่น
คนนี้คืออา
ลีเมอร์ตัวเมียจะมีปลอกคอเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นครับและมีรอยแผล
คนนี้คือย่าที่เราอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือเรา
ที่ทำจากใบไม้และกิ่งไม้
อามาร์ค
พวกมันเป็นมังสวิรัติและเป็นสัตว์ที่มีวิธีการปลดเมล็ดพืชและเกสรที่ปากผล
อาไบอัน อันนี้คือซักเกอรี่หลาน เอ้ยน้องของเราและเป็นหลานของย่าคนนี้
ได้อย่างง่ายดายเพื่อช่วยปลูกต้นไม้ต่อไป
นี่คือไอแอน
แต่ที่น่าเศร้าก็คือ
คือพี่ป๊อปแฟนอากีเขาแต่งงานกันแล้วนี่คือแม่ของคนนี้นะคะ
ลีเมอร์อาศัยอยู่ในแหล่งที่ประชาชนต้องข้ามมา และนั่นหมายความว่า
และคนนี้ก็เป็นแม่ของ
สัตว์ป่าน่ารักพวกนี้กำลังตกอยู่ในภาวะอันตราย
คนนี้ แล้วก็คนนี้ก็เป็นแม่ของคนนี้ เขาเป็นแม่ใครอีกลืมแล้วเอ้ยช่างมันเถอะ
เมื่อใส่ปลอกคอส่งสัญญาณคำ หวังว่าเจ้าตัวน้อยนี้
หวังว่าจะชอบนะกับการรีวิวครั้งนี้
ตามยอดเยี่ยม เราจะได้รู้กันแล้วว่าทำไมการตามรอยของลีเมอร์จึงสำคัญต่อซูซี่กับปีเตอร์อย่างมาก
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เห็นออกแนวเปลี่ยนไป
เรารู้ว่าที่มันนี้ตามแบบนี้เพราะพวกมันต้องคอยเฝ้าระวังลีเมอร์ตัวอื่น
เดี๋ยว
ตรงนี้คือรอยแผลจากการต่อสู้กับลีเมอร์แคระตัวอื่น
โอ๊ะ
นี่ไง
ตั้งไม่ค่อยจะได้
มันบาดเจ็บน่ะเห็นหรือเปล่า
โอเค ซึ่ง
ถ้าเราไม่คอยดูอาการบาดเจ็บของพวกมันเจ้าลีเมอร์ก็อาจจะไม่มีชีวิตรอด
ถามว่าเราทำงานครูตุ่มหรือยัง ยังเลยนี่คือกระดาน
นี่ไง
เมื่อลีเมอร์ร้องออกมา
บอร์ดที่เราซื้อมาอยากจะบอกว่ามันแพงมาก
เอาปลาสิ
นั่นหมายถึงครับ
เห็นราคาไหม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบบาท พูดเลยว่ากระดานบอร์ดแค่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ
หลังจากชั่งน้ำหนักของลีเมอร์
พ่อซื้อมาให้
ห้าเจ็ดและเมื่อมีการบันทึกข้อมูล
เอาเราก็เอาสีน้ำระบายตรงนี้ให้มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ดูแผลของมันสิ
ถึงเวลาที่ก่อนที่เขาจะออกสู่ป่าแล้วต้องบอกที่ต้องบอกที่จะได้รางวัลพิเศษครับ
เดี๋ยวเก็บก่อน
หนูลองก้มลงเจลลี่โอเคค่ะ
เนี่ยสีน้ำแล้ว
โอเค ต้องอุณหเบาๆนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ
เจลลี่รู้สึกว่าเอ่อ
บนห้องนู่นเลย
ซี่โครงยกขึ้นลงและให้มันหาย
โอเค กลับมาถึงแล้วนะคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาด้วย เตียงที่พ่อนอนอยู่นี่เป็นเตียงเป่าลม ที่นุ่มสบาย ดูความนิ่มของมันนี่ จะว่านิ่มก็ ไม่นิ่มมาก แต่ว่าแข็งก็ไม่แข็งนะ เลยไม่รู้จะเรียกยังไง มืดไปหน่อยไหม ซึ่ง วันนี้นะคะ ก็ขอบอกนะ ตอนนี้ประมาณห้านาทีแล้ว เดี๋ยวจะขอบอกว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ กดไลค์เยอะๆนะ แล้วก็ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนละ ลาไปกับคุณพ่อที่กำลังนอนอยู่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ